หนังสือเสียงมารานาธาองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเถิด พระคัมภีร์คือพระสุรเสียงของพระเจ้าต่อพลไพร่ของพระองค์ จิตวิญญาณของเรามืดมนไปเพราะความเห็นแก่ตัว แต่ถ้าเราได้เห็นพระเยซูเพียงผู้เดียว ความเห็นแก่ตัวก็จะตายจากไป จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งคำพูดและการกระทำ แต่ถ้าเราอดทนต่อการทดสอบที่สำคัญยิ่ง พระฉายาของพระองค์ผู้เป็นเจ้านายก็จะสะท้อนออกมาให้เห็นในตัวเรา ถ้าความคิดแผนการและเป้าหมายของท่านทั้งหมดจดจ่ออยู่กับการสะสมสิ่งต่างๆของโลก ความกังวล การทุ่มเท และความสนใจของท่านทั้งหมดก็จะไปกับฝ่ายโลก สิ่งที่อยู่เบื้องบนก็จะหมดความน่าสนใจไป ใจของท่านจะอยู่กับทรัพย์สมบัติของตัวเอง ท่านจะไม่มีเวลาอุทิศให้กับการศึกษาพระคัมภีร์และการอธิษฐานอย่างจริงจัง เพื่อจะหลบเลี่ยงกับดักของซาตานได้ การยอมจำนนต่อหลักการของพระเจ้าน้อยที่สุดก็ยังทำให้เราติดกับดักของศัตรูได้ การคิดคำนึงและใคร่ครวญถึงคุณความดีของพระเจ้าจะปิดช่องทางต่างๆที่ซาตานเสนอแนะต่อเราได้ พระคำของพระเจ้าจะเป็นพลังอำนาจเมื่อเรานำมาปฏิบัติ ข้าชอบกล่าวเรื่องอันประเสริฐล้ำเลิศเบื้องบนสวรรค์ สิ่งที่ข้ามองไม่เห็นนั้น ล้วนเป็นจริงทุกสิ่งอัน คือความรักพระเยซูนั้น และรัศมีพระทัน จิตข้าเป็นสุขและชื่นบาน ไม่มีสิ่งใดเปรียบปราน ข้าชอบกล่าวเรื่องอันประเสริฐของพระเยซูผู้ล้ำเลิศ บอกเล่า เรื่องแต่โบราณกาล ความรักซึ่งพระประทาน ข้าชอบกล่าวเรื่องอันประเสริฐล้ำเลิศและพิสดาร เกินกว่ามนุษย์จะประมาณเกินกว่านิมิตและฝัน เป็นเรื่องราวแต่โบราณกาลทำให้ ข้าสุขทุกวัน จึงชอบบอกเล่าคนมากมาย เพราะมีประโยชน์เหลือหลาย ข้าชอบกล่าวเรื่องอันประเสริฐล้ำเลิศไพเราะน่าฟัง ชอบเล่า มากมายและหลายครั้ง มีหลายคนไม่ได้ฟัง พระเยซูผู้ทรงศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์และให้ความรอด เป็นพระคำอันบริสุทธิ์ให้มนุษย์พ้นจากบาป ข้าชอบกล่าวเรื่องอันประเสริฐของพระเยซูผู้ล้ำเลิศ บอกเล่าเรื่องแต่โบราณกาล ความรักซึ่งพระประทาน บอกเล่าเรื่องแต่โบราณกาล ความรักซึ่งพระ ประทาน เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและช่วยให้เราเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์นะครับ โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอทรงโปรดเพิ่มความเชื่อของข้าพระองค์ทำให้ข้าพระองค์จะได้เข้าใจพระวจนะของพระองค์ได้เพราะการเข้าถึงพระวจนะนั้นจะนำมาซึ่งแสงสว่างให้ข้าพระองค์ได้ชื่นใจกับการสถิตอยู่ด้วยของพระองค์และขอทรงโปรดเติมจิตใจข้าพระองค์ให้เต็มด้วยพระวิญญาณของพระองค์ โปรดสอนข้าพระองค์ให้กระทำอย่างที่พระเยซูจะทรงกระทำหากพระองค์ทรงเป็นข้าพระองค์ และขอทรงเบิกตาข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน สิบพฤศจิกายน ปรับเปลี่ยนใจให้รักสิ่งที่อยู่เบื้องบน จงฝังความคิดของท่านไว้กับสิ่งทั้งหลายที่อยู่เบื้องบน ไม่ใช่กับสิ่งทั้งหลายซึ่งอยู่ที่แผ่นดินโลก โคโลสีบทที่สามข้อสอง เมื่อประชากรของพระเจ้าละสายตาของเขาทั้งหลายออกจากสิ่งต่างๆในโลกนี้ และจับจ้องสายตาของเขาไปยังสวรรค์และสิ่งที่อยู่บนสวรรค์ พวกเขาจะเป็นกลุ่มคนพิเศษที่ต่างจากผู้อื่น เพราะเขาจะเห็นพระเมตตาและคุณความดี และความเห็นอกเห็นใจที่พระเจ้าทรงสำแดงแก่บุตรของมนุษย์ คนเหล่านี้ถูกเรียกให้ตอบสนองต่อความรักของพระองค์ และชีวิตของเขาทั้งหลายจะแสดงให้แก่คนอื่นที่อยู่ล้อมรอบเขาเห็นว่าพระเจ้าทรงครอบครองอยู่ในจิตใจของพวกเขา เพราะคนเหล่านี้เอาใจใส่สิ่งซึ่งอยู่เบื้องบน ไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนโลก ในการคิดถึงสวรรค์ เราอาจยืดจินตนาการของตัวเองให้ถึงขีดสูงสุด และคิดแต่ความคิดที่สูงส่งที่สุดเท่าที่เราสามารถคิดได้ แล้วสมองของเราจะอ่อนล้าจากความพยายามที่จะหยั่งรู้ถึงความกว้างความลึกและความสูงของสิ่งนั้น เป็นไปไม่ได้ที่ความคิดของเราจะเข้าถึงสาระสำคัญของสิ่งที่เป็นนิรันดร์ เป็นไปไม่ได้ที่เราจะใช้ความพยายามเข้าใจสิ่งเหล่านี้โดยไม่เกิดผลดีต่ออุปนิสัยของเรา และยกระดับอิทธิพลชักจูงใจต่อความคิดของเรา ขณะที่เราคิดว่าพระคริสต์เสด็จมาในโลกเพื่อตายแทนมนุษย์ที่ล้มลงในบาป เราเข้าใจถึงมูลค่าที่ต้องจ่ายไปเพื่อชำระค่าไถ่เรา และเราตระหนักรู้ว่าเมื่อแยกออกจากพระเจ้า จะไม่มีความดีหรือความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง มีแค่แสงสว่างที่ส่องมาจากกางเขนแห่งคาวารีเท่านั้น ที่ทำให้เราสามารถรับรู้ว่า บาปนำความตกต่ำและเสื่อมถอยมาสู่มนุษย์มากเพียงใด มีเพียงสายโซ่ที่หย่อนลงมาจากสวรรค์เพื่อดึงเราขึ้นมา เราจึงรู้ว่าเราถลำลึกลงไปในความบาปมากเพียงใด และโดยการเก็บเอาความเป็นจริงที่มองไม่เห็นให้อยู่ในสายตาเท่านั้น จะทำให้เราเข้าใจถึงความอัศจรรย์ของเรื่องการไถ่ให้รอด เราเกือบจะถึงบ้านแล้ว อีกไม่นานเราจะได้ยินเสียงของพระผู้ช่วยให้รอดตรัสด้วยความไพเราะยิ่งกว่าเสียงดนตรีใดๆ กล่าวว่าสงครามของเจ้าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว จงเข้ามาร่วมชื่นชมยินดีกับพระเจ้าของเจ้า ผู้ได้รับพระพรก็เป็นสุข ข้าพเจ้าอยากได้ยินคำนั้นจากพระโอษฐ์ที่เป็นอมตะของพระองค์ ข้าพเจ้าต้องการที่จะสรรเสริญพระองค์ ข้าพเจ้าต้องการถวายพระเกียรติแด่พระองค์ผู้ทรงประทับบนพระที่นั่ง ข้าพเจ้าอยากให้เสียงของตนเองสะท้อนก้องไปทั่วราชวังในสวรรค์ ท่านจะอยู่ที่นั่นไหม ขอพระเจ้าทรงช่วยเรา และทรงเพิ่มเติมพลังทุกสิ่งทุกอย่างให้เต็มล้น และจากนั้นเราจะได้ลิ้มรสความชื่นชมยินดีของโลกที่จะมาถึงเอาล่ะครับ ให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ทำอะไรไม่ได้เลย ข้าพระองค์ขอฝากชีวิตที่อ่อนแอนี้ไว้กับองค์พระเยซูคริสต์ พระผู้ช่วยให้รอดของข้าพระองค์ ขอทรงใส่พระคุณของพระองค์ลงในใจของข้าพระองค์ หันเหใจของข้าพระองค์จากความอ่อนแอไปสู่พละกำลังยิ่งใหญ่ของพระองค์จากความโง่เขลาไปสู่พระปัญญานิรันดร์ของพระองค์ จากความเปราะบางไปสู่ฤทธิ์อำนาจอันยั่งยืนของพระองค์ ขอทรงประทานมุมมองที่ถูกต้องเกี่ยวกับแผนการไถ่ที่ยิ่งใหญ่แก่ข้าพระองค์ ให้ข้าพระองค์ได้เห็นและเข้าใจว่าพระคริสต์ทรงเป็นอะไรสำหรับข้าพระองค์ และที่ชีวิตจิตใจความคิดและกำลังของข้าพระองค์ถูกซื้อไว้ด้วยราคาสูง พระคริสต์ได้ทรงประทานให้ข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้ให้ต่อกับคนอื่น ขอทรงหนุนชูวิญญาณจิตของข้าพระองค์ขึ้น เสริมกำลังและให้ความกระจ่างแก่ความคิดเพื่อข้าพระองค์จะเข้าใจพระลักษณะของพระเจ้าที่ได้สำแดงออกมาในพระเยซูคริสต์ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เพื่อข้าพระองค์จะรู้ว่านี่คือสิทธิพิเศษที่ข้าพระองค์จะได้มีส่วนในธรรมชาติของพระเจ้า ข้าพระองค์ยอมจำนนอย่างสิ้นเชิง ข้าพระองค์ขอมอบชีวิตแด่พระองค์ ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ข้าได้ยินเสียงพระองค์ ทรงตรัสเรียกข้าไปหา เพื่อจะชำระด้วยพระโลหิตจากบาปผิดที่ทำมา โอ้พระองค์เจ้าข้า โปรดเมตตาปราณี ทรงชำระข้าจากบาปผิดด้วยโลหิตคาวารี พระวิญญาณทรงช่วยให้ ข้าพ้นภัยจากศัตรู ปลดทุกข์ประทานความสุขแก่ข้า ทรงเมตตารักเอ็นดู โอ้พระองค์เจ้าข้า โปรดเมตตาปราณี ทรงชำระข้าจากบาปผิดด้วยโลหิตคาวารี ข้าได้ถูกเรียกจึงมี ความเชื่อรักเลือขนา พระองค์ทรงโปรดให้สุขสำราญทางการโลกนี้โลกหน้า โอโลหิตอันประเสริฐ เป็นคุณแก่ข้าล้ำเลิศ ข้ามีชีวิตเพราะพระคริสต์เจ้าจึงรับเอาน้ำประเสริฐ โอ้พระองค์เจ้าข้า โปรดเมตตาปราณี ทรงชำระข้าจากบาปผิดด้วยโลหิตคาวารี